สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ บ้านสวนชวนชม วันนี้ก็อยู่ที่เดิมครับอยู่ที่บ้านสวนชวนชม ร้อยเอ็ดสองนะครับ วันนี้ วันที่สิบห้า กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับท่านผู้ชม วันนี้ อยู่ที่สวนครับแต่อยู่ที่แปลงแปลงข้างล่างนะครับแปลงล่างแปลงทุเรียนปลูกใหม่ วันนี้ก็วันที่สิบห้า ก็น่าจะราวๆหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสามวัน ประมาณนี้นะครับถ้าผม บวก นับเลขไม่ผิดยังไม่ผิดนะครับน่าจะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าวันประมาณนี้นะครับหรือ ประมาณสี่เดือนนะครับก็เป็นทุเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าวัน ทุเรียนหรือทุเรียนสี่เดือน ที่โดน น้ำท่วมมา สองรอบนะครับท่านผู้ชม ผมก็เลยมาอัปเดต อัปเดต ต้นทุเรียน สี่สิบสองต้นของผมนะครับ ว่า ตายจากการ น็อกน้ำหรือ น้ำท่วม กี่ต้นนะครับ ก็ ก็ ทุเรียนของผมนะครับทุเรียนชุดนี้ก็ เป็นทุเรียน ชุดน้ำท่วมนะครับท่านผู้ชม ก็คือว่า ได้ร้อยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าวันนะครับท่านผู้ชม คือ น้ำท่วมมารอบที่สองแล้วนะครับ แล้วก็รอบนี้ ถ้าไม่ผ่านพ้นไปก็น่าจะเป็นรอบที่สามนะครับ แต่ในส่วนตัวผมผมคิดว่า น่าจะอยู่ตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับต้นไม้ต้นทุเรียนนะครับ สี่สิบสองต้น คือณเวลานี้ก็ ที่ท่วมมา สองรอบ ก็จะ ตายนะครับ ก็สภาพ สภาพแบบนี้นะครับสภาพที่มีแต่ กิ่งนะครับสภาพที่มีแต่กิ่ง แบบนี้นะครับ ก็คือ ผมขอนับ เป็นตายนะครับท่านผู้ชมแต่เขาก็แตก อยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าตายนะครับก็จะมีประมาณอยู่ห้าต้นนะครับท่านผู้ชม ประมาณห้าต้นนะครับเป็นต้นสองร้อยแปดสิบอยู่สี่ต้น แล้วก็ต้นเล็กอีกหนึ่งต้นนะครับ คือมีประมาณ มีประมาณ ห้าต้นนะครับท่านผู้ชมนอกนั้นก็ยัง แตกใบดีอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็เป็น คือ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับซึ่งก็ อาจจะแยกแยะไม่ออกนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า น้ำขังนะครับ ยังไม่ได้ตัด ตัดหญ้านะครับก็ แต่สภาพโดยรวมก็คือ ยังโอเคอยู่นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็จะ แต่ใบ ที่ มีมาใหม่ ยังเป็นใบเล็กอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็แตกยอดเกือบ คือแตกยอดทุกต้นแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีโดน เพี้ยโดน โดนเพี้ยโดนแมลงกิน บ้างนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า อากาศ ยังสวิงอยู่นะครับเพราะว่า ทั้งฝนทั้ง แล้งนะครับฝนสลับแล้งนะครับท่านผู้ชม ก็ โดยส่วนมากที่ เขาตายไปห้าต้นนี้นะครับ ก็คือ เขา เขาเกิดอาการน็อกน้ำนะครับท่านผู้ชม คือ น็อกน้ำ คือเขา แตกยอดนะครับแตกยอด ได้ทีนี้พอดีกับ น้ำน้ำมาท่วมนะครับ ก็เลย ทำให้ เขาช็อกนะครับท่านผู้ชม รากหมวกรากใหม่ที่ออกไป เกิดอาการช็อกน้ำนะครับก็ ทำให้ เขาตายนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับนี่ก็คือเป็น สภาพของ ทุเรียน นะครับเป็นสภาพของต้นทุเรียนที่ ผ่านการน้ำท่วมมานะครับท่านผู้ชม ก็ผมอาจจะ ไม่ได้เดิน ทั่วสวนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าน้ำยังขังอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับคือเป็นอาการ ช็อกน้ำนะครับก็มีการแตกนะครับแต่ผมก็นับเป็นตายนะครับ มีประมาณแบบนี้ประมาณห้าห้าต้นนะครับ ก็ อย่างต้นนี้ก็ ยัง ใบกำลังเพสลาด ใหญ่แล้วนะครับ ก็ทุกต้น ของแปลงล่างนี้ก็คือ ผ่านการน้ำท่วม สองครั้งนะครับแล้วก็อาจจะมีครั้งที่สามนะครับ โดยรวมก็ ทุกต้นก็ยังอยู่ดีนะครับท่านผู้ชม ก็ วันนี้ ก็เลยพาท่านผู้ชมมา ชมดูนะครับท่านผู้ชม อัปเดตเพราะว่าผมก็ คือยังวุ่นๆอยู่กับน้ำท่วมนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าการที่น้ำท่วม เราก็ต้อง กระตุ้นกระตุ้นต้นเขาให้อยู่นะครับ ก็โดยรวม ก็จะประมาณนี้ครับ ก็อย่างกับอย่าง อย่างที่ท่านผู้ชมได้ ชมเมื่อสักครู่นะครับท่านผู้ชมคือผมอาจจะ พาเดินชม ไม่ครบทุกต้นนะครับท่านผู้ชมแต่ก็โดยรวมก็ เป็นสภาพที่ ในวิดีโอ ที่ถ่ายให้ดูนะครับท่านผู้ชม ก็ ผม จะมาพูดถึง ต้นทุเรียนของผมนะครับที่แปลงล่างที่โดนน้ำท่วมนะครับท่านผู้ชมคือหลักๆ หลักๆก็คือ ในจังหวะที่ น้ำท่วมนะครับรอบแรกก็คือ ทุเรียนของผม มีการ แทงยอดเพื่อที่จะแตกใบอ่อนนะครับ คือเขาเป็น ใบเขากลางหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมต้นที่เป็น เขาเรียกอะไร ต้นที่เป็น ต้นห้าต้นที่ ที่ตายนะครับท่านผู้ชมก็คือ เขาเป็นใบอ่อนนะครับใบอ่อนคือใบหลังจาก แทงยอด ปีแดงนะครับก็จะเป็นใบดาบ จากใบดาบก็จะอ้านะครับ คือเขา เพสลาดไม่ทันนะครับท่านผู้ชม น้ำท่วมก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วทำไม เขาถึงตายนะครับก็คือ ในความคิดผมนะตามที่ผมคิดก็คือ หลังจากที่เขาแทงแทงยอด นะครับแทงยอด รากของต้นทุเรียนก็จะเดินนะครับก็จะเริ่มเดิน ก็เป็นรากเส้นใหม่นะครับ รากเส้นใหม่พวกนี้นะครับก็คือ ไปเจอกับน้ำ ที่มาท่วมเขา ทำให้เขาช็อกน้ำนะครับแล้วก็ ตายไปนะครับท่านผู้ชมก็ ผมจะไม่อธิบายละเอียดนะครับก็คือ ผมจะอธิบายตามที่ผมเข้าใจนะครับท่านผู้ชม คือ น้ำท่วม ตอนที่ รากเขาเกิดใหม่นะครับท่านผู้ชมซึ่งก็ รากเขาก็อ่อนแอก็สู้น้ำท่วมไม่ไหวก็เลย ตายไปสองต้นเอ้ย สุดขอโทษนะครับก็คือตายไป ห้าต้นนะครับท่านผู้ชม แล้วก็รอบที่สอง คือ รอบที่สองนี่ไม่มีตายนะครับท่านผู้ชม คือรอบที่สองเขา ใบเขา แก่พอดีนะครับใบเขาเพสลาดพอดีนะครับท่านผู้ชม ใบเพสลาดทำให้เขา แข็งแรงนะครับ ก็ ก็อาจจะมี คลิป สำหรับแปลงข้างล่างอีกนะครับท่านผู้ชมก็คือ ผมจะ ทำการ พ่นยาฆ่าหญ้านะครับหลังจากที่น้ำลดนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ น้ำมันแพงนะครับ ผม ตัดไม่ไหวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไม่มีเวลาด้วยนะครับ ก็จะ หลังจากที่ ตัด หลังจากที่ พ่นยาฆ่าหญ้าเสร็จนะครับผม หญ้าตายหมดแล้วนะครับก็จะ มาอัปเดต ให้ชมกัน ทุกต้นนะครับท่านผู้ชม ของแปลงข้างล่างนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับผมก็ อาจจะอธิบาย รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะครับก็ตายตามสไตล์ ของผมเองนะครับตามสไตล์บ้านสวนชวนชมนะครับ วันนี้บ้านสวนชวนชมก็ ขอบคุณมากครับที่รับฟังและติดตาม โอกาสหน้าว่างๆพบกันใหม่ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ